ตอนที่สองร้อยแปดสิบสามสายเลือดและพรสวรรค์ กระตุ้นสายเลือด ไม่ต้องเดาเลยว่าสิ่งที่เหล่าสัตว์อสูรกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องนี้ เจ้าสำนักบอกเมื่อครั้งที่แล้วว่า สามถึงห้า วันแล้วเขาจะบอกถึงวิธีการกระตุ้นสายเลือดกับเราแต่นี่มันก็ผ่านมากว่าเจ็ดวันแล้วใจของมังกรแดงดูร้อนรนแต่ก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากถามจางหยู อินทรีปีกฟ้ากังวลมากกว่าเพราะสัตว์อสูรในป่าหวงหยวนเขตลึกได้มอบภารกิจให้กับเขา ถ้าไม่รู้ว่าจางหยูมีความสามารถกระตุ้นสายเลือดได้จริงหรือไม่นั้นการเปิดเขตมืดก็จะถูกยกเลิกทันทีที่สำคัญที่สุดคือหากทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จมันก็จะทำให้หัวหน้าเขาไม่พอใจซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขาจะรับมือได้ไหว ตอนนั้นทั้งมังกรแดงและอินทรีปีกฟ้าต่างก็มองไปที่จางหยูและหยุดพูดคุยกัน พวกนั้นอยากถามวิธีการกระตุ้นสายเลือดขึ้นมาแต่ก็ไม่มีความกล้าพอที่จะเอ่ยปากถามตอนแรกพวกเขาหลายสิบตัวพากันล้อมจางหยูเอาไว้และสุดท้ายก็โดนลงโทษพวกนี้ไม่กล้าพอที่จะถามและทำให้จางหยูไม่พอใจจนไล่พวกมันออกจากสำนัก ตั้งแต่มายังถิ่นของมนุษย์พวกนี้ก็ปรับตัวเข้ากับเมืองมนุษย์จนพวกมันไม่เต็มใจจะกลับไปยังเขตมืด จริงที่ว่าหลังจากที่ออกจากสำนักคังเฉียงไปแล้วพวกมันจะไปไหนก็ได้มันไม่จำเป็นเลยที่จะกลับไปยังเขตมืดแต่หากไม่มีสำนักคังเฉียงคอยปกป้องและดูแลพวกมันก็ไม่มีทางที่จะอยู่ได้โดยไม่ได้รับความกดดันใดๆใครจะไปรู้ว่าอยู่ๆอาจจะมีนักฝึกสัตว์อสูรมาทำให้พวกมันเป็นทาสก็ได้การอยู่ในสำนักคังเฉียงพวกมันจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องพวกนั้นพวกมันเชื่อว่าหากมีจางอยู่อยู่ก็ไม่มีใครที่จะมาหาเรื่องพวกมัน แม้แต่คนที่อยู่ขอบเขตลีซวนและเป็นปรมาจารย์กำหนดอาหารหกดาวก็ยังต้องแสดงท่าทีเคารพเมื่ออยู่ต่อหน้าจางอยู่ใครกันบ้างที่จะกล้าหาเรื่องสำนักคังเฉียง บางทีเพราะการถูกไปหลิงกระตุ้นมังกรแดงจึงลังเลอยู่สักพักและอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา เจ้าสำนักการกระตุ้นสายเลือดเขาพูดได้เพียงครึ่งเดียวและรีบอธิบายเจ้าสำนักข้าไม่ได้คิดอย่างอื่นใดนอกจากต้องการทราบวิธีการ อินทรีปีกฟ้าถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งงอกมังกรแดงเปิดปากพูดไปแล้วเขาจึงไม่จำเป็นต้องมาคิดกังวลเรื่องนี้อีกต่อไป จางอยู่ยิ้มและมองไปที่มังกรแดงข้าคิดแล้วว่าเจ้าจะถามคำถามนี้ออกมา เมื่อเห็นรอยยิ้มของจางอยู่มังกรแดงก็ตะลึงในใจเขาเกิดความตื่นเต้นที่ไม่อาจจะอธิบายได้หรือว่า ห้าห้าการกระตุ้นสายเลือดนั้นข้าทำการค้นคว้ามาเมื่อไม่กี่วันก่อนจางอยู่หัวเราะออกมาข้ารอให้พวกเจ้ามาหาข้าอยู่แต่พวกเจ้าก็ไม่มา มังกรแดงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆต่างก็สับสน ไปหาเจ้าสำนัก หากมีความกล้ามากกว่านี้สักสิบเท่าก็ยังไม่พอ แต่ในใจพวกมันกลับตื่นเต้นอย่างมาก ทำการค้นคว้าแล้ว รู้วิธีการกระตุ้นสายเลือดแล้ว มันหมายความว่าอีกไม่นานพวกมันก็จะกระตุ้นสายเลือดในตัวและขึ้นไปถึงขอบเขตตันส่วนขั้นสูงสุดได้หรือ เจ้าสำนักมังกรแดงเปิดปากพูดด้วยความกังวลและตื่นเต้นจนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมา จางอยู่หัวเราะ ไม่ต้องตื่นเต้นไปมันก็แค่การกระตุ้นสายเลือดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรข้าจะบอกเจ้าเอง เมื่อได้ยินแบบนั้นมังกรแดงก็คิดสำหรับท่านแล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สำหรับพวกเราแล้วมันคือเรื่องใหญ่ แต่เขาก็ได้แค่คิดในใจไม่กล้าจะพูดมันออกมา มังกรแดงข้าจะบอกเจ้าว่าเจ้ามีสายเลือดสองชนิดนั่นก็คือสายเลือดมังกรเพลิงกับสายเลือดกิ้งก่ายักษ์ย้ายหลากสีจางอยู่ยิ้มและพูดขึ้นสายเลือดกิ้งก่ายักษ์ย้ายหลากสีนั้นเจ้ากระตุ้นมันไปแล้ว ดังนั้นข้าจะไม่เอ่ยถึงแต่จะบอกเจ้าถึงวิธีการกระตุ้นสายเลือดมังกรเพลิงจำไว้ว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลกับสายเลือดมังกรเพลิงเท่านั้นสำหรับสายเลือดอื่นแล้วมันไม่ได้ส่งผลดีและอาจจะส่งผลร้ายด้วยซ้ำมังกรแดงพยักหน้าตอบรับและตั้งใจฟังทันที มีสามหนทางที่จะกระตุ้นสายเลือดมังกรเพลิงขึ้นมาจางอยู่อ่านข้อมูลที่แสดงออกมาโดยการมองทะลุขึ้นสูงทั้งหมด สองวิธีหลังมองข้ามไปได้เลย มันมีวิธีเดียวที่เหมาะกับเจ้ามีแค่วิธีแรกเท่านั้น มังกรแดงพยักหน้าการให้เขาไปล่ามังกรเพลิงตัวอื่นเท่ากับการให้เขาไปฆ่าตัวตายชัดๆสำหรับสัตว์อสูรตัวอื่นที่มีสายเลือดมังกรเพลิงมันไม่สำคัญว่าสัตว์อสูรตัวนั้นจะบอกหรือไม่ว่ามันมีสายเลือดมังกรเพลิงหากมันหลอกสุดท้ายผลลัพธ์ก็เท่ากับเสียแรงเปล่าเขารู้สึกว่าคู่ต่อสู้ที่เขาจะไปล่ามีโอกาสจะฆ่าเขาได้มากกว่า จางอยู่พูดต่อต่อไปเจ้าต้องเก็บวัตถุดิบดังนี้จำไว้ว่าเก็บมาให้กับข้าด้วย เมื่อได้ยินแบบนั้นมังกรแดงก็แปลกใจขึ้นมา เจ้าสำนักเองก็ต้องการมันหรือ เจ้าสำนักเองก็มีสายเลือดมังกรเพลิงหรือ มังกรแดงสงสัยขึ้นมาเท่าที่เขารู้มาเจ้าสำนักเป็นมนุษย์เขาไม่น่าจะมีสายเลือดมังกรเพลิงไม่ใช่หรือไง